สนับสนุนรายการโดย อาจารย์โอคนสื่อกรรมสัมผัสวิญญาณ สนใจติดต่อ Line ID 0902510550 Facebook กรรม TikTok คนสื่อกรรม YouTube คนสื่อกรรม
พาเที่ยวเลี้ยวไปหลอน <laughs> น้องอ้อสวัสดีครับ
สวัสดีเจ้าพี่เนตร
สวัสดีเจ้า <laughs> สาวเหนือมาแล้วเออ
<chuckles> ใช่ค่ะเห็นหลายๆคอมเมนต์ถามอยู่ว่าน้องอ้อคนเหนือใช่ไหมบอกตรงนี้เลยค่ะ100%
<laughs> จังหวัดอะไรเอ่ยลำปาง
ใช่ค่ะพี่เนตร
อ่าอ่ะโอเคน้องอ้อเรื่องนี้มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับน้องหนูแดงถูกไหม
ถูกต้องค่ะ
ซึ่งมันก็จะเป็นเรื่องไม่ใช่เรื่องต่อแต่มันเป็นคนละเรื่องกับที่เล่าเมื่อ2 สัปดาห์ก่อน
ใช่ค่ะคนละเรื่องกันเลยค่ะพี่เนตร
อ่านะฮะชื่อเรื่องว่าปอบหมาดำเรื่องนี้เป็นไงอ้อเชิญเลยครับ
โอเคขอบคุณนะคะ ก่อนอื่นนะคะอ้อต้องขอขอบคุณพี่เนตรแล้วก็รายการพาเที่ยวเลี้ยวไปหลอนนะคะที่ให้อ้อได้เปิดประสบการณ์ใหม่ๆ
อืม
เป็นโลกอีกโลกหนึ่งเลยค่ะพี่เนตรเพราะว่าใน2เรื่องที่ผ่านมาของ2อาทิตย์ที่ผ่านมาค่ะ อ้อเข้าไปอ่านทุกๆคอมเมนต์เลยค่ะมีแต่คอมเมนต์เชิงบวกทั้งนั้นเลย
อืม
มันทำให้เรามั่นใจแล้วก็รู้สึกแบบว่าทุกๆครั้งที่เข้าไปอ่านน่ะค่ะมันทำให้เราแบบมีความสุขอะค่ะพี่เนตรมีกำลังใจในการทำงานในวันนั้นๆด้วย
เออ ก็น่ารักหมดเลยน่ารักทุกคนอืม
ต้องขอขอบคุณมากๆใช่ค่ะน่ารักทุกๆคนเลย
ครับ
อ้อจะเริ่มเลยนะคะ
ได้ครับ
เรื่องเนี้ยค่ะเป็นเรื่องของน้องหนูแดงที่ได้ถ่ายทอดมาให้อ้อฟัง น้องหนูแดงบอกว่าเรื่องเนี้ยค่ะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นที่ณประเทศเกาหลีใต้
อืม
น้องหนูแดงค่ะเป็นคนไทยอีกคนหนึ่งที่ได้มีโอกาสเข้ามาทำงานณที่ประเทศเกาหลีใต้ ประมาณต้นปีที่ผ่านมาค่ะน้องหนูแดงอะได้ย้ายมาทำงานที่เดียวกับแฟนของน้องหนูแดง
ครับ
ซึ่งณที่แห่งนั้นนะคะน้องหนูแดงอะแฟนของน้องหนูแดงอะได้ทำงานอยู่ก่อนแล้ว ซึ่งทำให้แฟนของน้องหนูแดงอะค่ะจะรู้จักกับพี่ๆคนไทยหลายๆคน
อืม
เมื่อน้องหนูแดงย้ายมาอยู่กับแฟนนะคะแฟนของน้องหนูแดงก็จะแนะนำให้น้องหนูแดงได้รู้จักกับพี่ๆคนไทยหลายๆคนที่อยู่ที่นั่นนะคะ
อืม
ค่ะน้องหนูแดงอะค่ะก็จะ รู้สึกว่าสนิทสนมกับ พี่คนไทยอยู่2คนที่เป็นคู่สามีภรรยาค่ะ
ครับ
อ้อให้นามสมมุติว่าชื่อพี่ต้นกับพี่น้ำแล้วกันนะคะ
ครับ
น้องหนูแดงค่ะก็จะใช้ชีวิตประจำวันอยู่ใกล้ๆกับพี่ต้นพี่น้ำอย่างเงี้ยค่ะไปทานข้าวด้วยกันไปเที่ยวด้วยกันไปทำงานด้วยกัน ซึ่งเวลาผ่านไปเรื่อยๆอะค่ะน้องหนูแดงรู้สึกว่าตัวเองอะเริ่มมีอาการไม่ค่อยสบายตัว
อืม
รู้สึกว่าคลื่นไส้เวียน คลื่นไส้เวียนหัวแล้วก็รู้สึกแบบ เหมือนมีอะไรที่มาทำให้กังวลใจอะค่ะพี่เนตร
ครับ
น้องหนูแดงก็เลยไปปรึกษากับพี่น้ำพี่น้ำก็เลยแนะนำว่า มันคล้ายๆกับอาการของคนเริ่มมีน้อง
อ๋อ
ค่ะน้องหนูแดงก็เลยว่างั้นเดี๋ยวไปซื้อที่ตรวจครรภ์มาตรวจแล้วกัน ทั้งน้องหนูแดงแล้วก็พี่น้ำอะค่ะได้พากันไปซื้อที่ตรวจครรภ์มาตรวจซึ่งผลออกมาก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีอะค่ะพี่เนตรคือน้องหนูแดงอะกำลังตั้งครรภ์อ่อนๆค่ะจากนั้นผ่านไปได้ประมาณ1อาทิตย์อะค่ะพี่น้ำก็ชวนน้องหนูแดงไปทานข้าวที่ห้องอะค่ะ
อ๋อ
แต่รอบเนี้ยพี่น้ำบอกว่าจะมีเพื่อนพี่น้ำอะค่ะมาทานด้วย1คนนะ น้องหนูแดงก็บอกว่าโอเคไม่เป็นไรค่ะพี่น้ำเพราะว่าเราจะได้รู้จักพี่คนไทยเพิ่มขึ้นด้วยใช่ไหมคะ ในการทานข้าวมื้อนั้นน่ะค่ะมันไม่ได้มาแค่เพื่อนของพี่น้ำอะค่ะ เพื่อนพี่น้ำได้พาพี่ผู้หญิงมาอีกคนหนึ่ง อ้อจะให้นามสมมุติพี่ผู้หญิงคนนั้นว่าพี่หนึ่ง
อืม
พี่ผู้หญิงคนนั้นน่ะค่ะไม่ได้รู้จักหรือว่ามักคุ้นกับบุคคลที่อยู่ในกลุ่มนี้เลย แต่ในการทานข้าวครั้งนั้นน่ะค่ะก็จะมีการผูกมิตรสัมพันธ์ไมตรีพูดคุยกันไปเรื่อยๆอะค่ะพี่เนตร
อา
แต่มันมีคำคำหนึ่งที่พี่หนึ่งทักขึ้นมาเลยคือคำว่า ตอนเนี้ยน้องหนูแดงท้องใช่ไหม
เออ
แล้วสายตาของเขาอะค่ะก็มองไปที่ท้องของน้องหนูแดงพร้อมกับยื่นมือไปลูบที่ท้อง
อืม
ค่ะน้องหนูแดงก็คิดเอะใจนิดหนึ่งอะค่ะว่า ทำไมพี่เขาถึงรู้เพราะว่าท้องมันเล็กนิดเดียวค่ะพี่เนตรคือไม่มีอะไรที่จะแสดงออกมาให้เห็นเลยว่าเราท้องอยู่
แล้วไม่สนิทกันด้วยนะ
ใช่ค่ะพี่เนตรน้องหนูแดงก็คิดแบบนั้นค่ะว่าแล้วคือแบบเอามือมาลูบแต่ด้วยความแบบเกรงใจไงคะเราก็ปล่อยผ่านไปอย่างเงี้ยค่ะพี่เนตรก็เลยตอบพี่เขาไปว่า
อืมๆ
ใช่ค่ะตอนเนี้ยหนูกำลังท้องอยู่ แล้วการสนทนาบทสนทนาก็ผ่านไปเรื่อยๆอะค่ะ
อืม
จน ช่วยกันเก็บของล้างถ้วยล้างจานแล้วก็แยกย้ายกันไปนอน ที่พักของใครของมันน่ะค่ะพี่เนตร
ครับ
น้องหนูแดงก็เล่าบอกว่าในคืนนั้นน่ะค่ะน้องหนูแดงอะได้ฝันเห็นว่า มีหญิงแก่ ตัวดำผอมแล้วก็ ผมยาวรุงรังเลย
อืม
หยิกๆฟูๆอะค่ะพี่เนตรมาเคาะที่ประตูห้องน้องหนูแดง
ครับ
แต่ด้วยเดชะบุญน่ะค่ะน้องหนูแดงยังไม่ทันเปิดก็สะดุ้งตื่นขึ้นก่อน น้องเขาอะค่ะบอกว่าตอนที่สะดุ้งตื่นน่ะค่ะพี่อาการหัวใจคือเต้น มันจะเต้นไม่เป็นจังหวะค่ะพี่เนตรมันจะเต้นเต้นรัวเต้นเร็วมากเลยอะค่ะ
อืม
น้องเขาก็เลย มองดูนาฬิกาเป็นเวลาประมาณตี 4กว่าเกือบตี 5แล้วก็เลยลุกขึ้นไปเข้าห้องน้ำทำกิจวัตรประจำวันค่ะ
อืม
ในระหว่างที่ทำธุระเสร็จก็เดินมาที่ห้องครัวค่ะเพื่อว่าจะหยิบน้ำมาทาน แต่ว่าตาของน้องหนูแดงอะค่ะ สิ่งที่มองเห็นชัดเจนเลยคือมันมีแมวตัวสีดำที่ตัวใหญ่มากๆค่ะพี่เนตรนั่งอยู่ในห้องครัว
อืม เออ
น้องเขาก็พยายามมองหลายครั้งค่ะพี่เนตรแต่ว่ามันเห็นจริงๆอะค่ะน้องเขาก็เลยวิ่งไปที่ห้องนอนน่ะค่ะเพื่อไปคุยกับแฟนว่า เขาอะมองเห็นเห็นแมวตัวสีดำตัวเนี้ยค่ะเป็นตัวที่ใหญ่มากอยู่ในห้องครัวแต่แฟนเขาไปดูอะค่ะพี่เนตรคือมันไม่เห็นมีมันไม่มีอะไรอะค่ะ
เออ
น้องเขาก็เลยเอาเรื่องเนี้ยมาคุยให้พี่ต้นกับพี่น้ำฟังทั้งสองคนก็รับฟังนะคะแต่ว่าไม่ได้มีแบบ เขาเรียกว่าอะไรความคิดเห็นอะไรตอบกลับมาค่ะ
ครับ
จากนั้นเวลาก็ผ่านไปผ่านไปค่ะพี่เนตรผ่านไปอีกประมาณอาทิตย์กว่าๆวันนั้นเป็นวันหยุดการทำงานของน้องหนูแดงแฟนแล้วก็พี่ต้นพี่น้ำอะค่ะทุกคนก็เลยรวมตัวกันไปทานข้าวที่ห้องของพี่น้ำในตอนกลางวันนะคะ พอทานข้าวเสร็จแฟนของพี่น้ำอะค่ะก็คือพี่ต้นเนาะได้ชักชวนแฟนของน้องหนูแดงว่า กลางวันเนี้ยมันว่างเดี๋ยวเราไปตกปลากันไหมเพราะว่าใกล้ๆเนี่ยที่พักอะค่ะ มันจะมีลำธารอยู่
อืม
ซึ่งแฟนของน้องหนูแดงก็บอกว่าโอเคตกลงเดี๋ยวตอนบ่ายไปกันก็เลยเหลียวมาถามน้องหนูแดงค่ะว่า จะไปกับเขาไหมหรือว่าจะอยู่ห้องพี่น้ำหรือกลับไปพักที่ห้องน้องหนูแดงก็บอกว่า ช่วงเนี้ยรู้สึกว่าอ่อนเพลียค่ะอยากนอนก็เลยบอกว่าเดี๋ยวไปพักที่ห้องแล้วกัน น้องหนูแดงก็เลยแยกตัวไปพักที่ห้องอะค่ะน้องบอกว่าพอไปถึงที่ห้องอะค่ะก็เลยล้มตัวลงนอนแล้ว กะว่าจะงีบสักนิดนึง
อืม
แต่พอนอนไปได้แป๊บเดียวอะค่ะพี่เนตรระหว่างที่นอนแบบกึ่งหลับกึ่งตื่น น้องบอกว่าน้องอะค่ะมองเห็นหมาดำตัวใหญ่
อา
ตาเป็นสีแดงเลยนะคะพี่เนตรตัวใหญ่มากๆเดินมาอยู่ที่ปลายเท้าของน้องอะค่ะ แล้วพยายามเดินเข้ามาเพื่อว่าที่จะค่อมตัวน้องค่ะพี่เนตร
อืม
แล้วใช้ลิ้นนะคะเลียตั้งแต่ปลายเท้าน้องขึ้นมา
โอ้โฮ
มาถึงที่ขาของน้องหนูแดงอะค่ะ
ครับ
น้องเขาบอกว่าตอนนั้นคือน้องอะกลัวมากกลัวแบบตัวเกร็งนะคะพี่เนตรน้องเขาก็เลยพยายามแบบ สวดมนต์สวดมนต์ในใจค่ะแล้วก็เรียกทั้งชื่อพ่อชื่อแม่พร้อมทั้งระลึกถึง พระอาจารย์ที่น้องนับถืออะค่ะ
อืม
น้องบอกว่ามันทำให้น้องอะหลุดออกมาจากตรงนั้น แต่พอสะดุ้งตื่นขึ้นมาค่ะพี่เนตรทั้งขาและเท้าของน้องอะค่ะมันเปียกชุ่มเลยนะคะพี่เนตร
ครับ
ค่ะน้องก็เลยตัดสินใจโทรไปหาแฟนว่าตอนเนี้ยฝันแบบเนี้ย ให้แฟนอะรีบกลับบ้านคือน้องอะกลัวกลัวแล้วอะค่ะ
อืมๆ
แฟนก็เลยบอกว่าเดี๋ยวสักครู่จะกลับเอาอย่างนี้ละกันให้น้องหนูแดงอะไปอาบน้ำ อาบน้ำเสร็จแล้วก็ ไปหาพี่น้ำที่ห้องไปอยู่กับพี่น้ำที่ห้องแล้วกัน
เออ ครับ
น้องหนูแดงค่ะก็เลยลุกขึ้นไปอาบน้ำที่ห้องน้ำในห้องน้ำอะค่ะพี่เนตรน้องบอกว่าในระหว่างที่กำลังอาบน้ำสระผมอยู่อะค่ะพี่เนตร จังหวะที่น้องเงยหน้าขึ้นมาค่ะมันจะมีกระจกสำหรับที่เราไว้ล้างหน้าแปรงฟันใช่ไหมคะ จังหวะที่น้องเงยหน้าขึ้นมาค่ะน้องมองเห็นหญิงชราคนนั้นนะคะพี่เนตรที่มาเคาะห้องน้องค่ะอยู่ข้างหลัง
ครับ
แล้วกระซิบบอกน้องข้างหูว่า เอาลูกของมึงมา
อื้อฮือ
น้องก็บอกว่าตอนนั้นน้องตกใจมากเลยสิ่งที่ทำได้คือพยายามตั้งสติแล้วก็เรียกสติตัวเองอะค่ะกลับคืนมาให้ได้มากที่สุดเพราะว่า มันจะวิ่งออกไปขามันก็แข็งใช่ไหมคะมันวิ่งออกไปไม่ได้ค่ะก็เลยแบบ
อืม อืม
หลับตาแล้วแบบเรียกสติตัวเองให้ได้มากที่สุด
ครับ
น้องบอกว่าพอแบบเรียกสติตัวเองให้ได้มากที่สุดแล้วน้องพยายามลืมตาขึ้นมาแล้วมองดู มันหายไปแล้วค่ะพี่เนตร
อืม
จากนั้นน้องอะค่ะก็เลยรีบวิ่งออกไปแต่งตัวแล้วก็ไปอยู่ที่ห้องของพี่น้ำอะค่ะเพื่อรอแฟน น้องบอกว่าเล่าทุกสิ่งทุกอย่างให้พี่น้ำฟังให้แฟนฟังแล้วก็กลับมาอยู่ที่ห้องอะค่ะ จากนั้นนะคะน้องบอกว่า คือทุกอย่างอะค่ะมันกลัวไปหมดอะค่ะพี่เนตรไม่รู้จะทำยังไง
อา
แฟนก็เลยแนะนำว่าเอาอย่างนี้ละกันโทรกลับไปที่บ้านไหมไปปรึกษาคุณแม่ละกัน พอโทรไปที่บ้านนะคะคุณแม่ก็บอกว่า เบี้ยแก้กับพระเครื่องที่แม่ให้ไปอะยังอยู่ใช่ไหม
อืม
น้องก็บอกว่าอ๋อยังอยู่ค่ะยังอยู่แม่ก็เลยบอกว่างั้นให้พก ติดตัวห้ามถอดเด็ดขาดไม่ว่าจะเป็นตอนนอนหรือว่าตอนตื่น น้องก็ปฏิบัติตามที่คุณแม่บอกมาตลอดอะค่ะพี่เนตร จากนั้นเวลาผ่านไปได้ประมาณ2-3 วันอะค่ะน้องบอกว่า ตอนกลางคืน น้องระหว่างที่น้องนอนอยู่อะค่ะน้องฝันเห็น มีหญิงแก่แต่รอบเนี้ยมาพร้อมกับหมาตัวดำหมาสีดำตัวใหญ่ๆอะค่ะพี่เนตร
อืม ครับ
แต่มันจะมาในสภาพที่แบบประมาณว่าซ้อนทับกันมาค่ะพี่เนตร
อืม
น้องบอกว่าตอนนั้นอะคือน้องอะ รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นแต่น้องอะกลัวมาก หญิงชราคนนั้นนะคะพยายามที่จะเลียน้องตั้งแต่ที่เท้าขึ้นมาเลยค่ะพี่เนตร
อืม
เลียขึ้นมาที่ขาแต่รอบเนี้ยมันมาวนอยู่ที่ท้องของน้องอะค่ะพี่เนตร มาวนอยู่ที่ท้องของน้องแล้วก็เลยขึ้นไปหาที่หน้าของน้องน้องบอกว่า ระหว่างที่เลียที่หน้าค่ะมันจะมีหยดน้ำลายอะค่ะพี่เนตร
อืม
ไหลลงมาที่หน้าของน้องแล้วหน้าของหญิงแก่อะค่ะมันจะสลับไปกับหน้าของหมาดำตัวใหญ่ตัวนั้นนะคะ
อื้อฮือ ครับ
น้องบอกว่าน้ำลายที่มันหยดลงมาค่ะพี่เนตรมันมีทั้งกลิ่นเหม็นมันมีทั้งแบบ กลิ่นสาบที่แบบคุ้งไปหมดเลยอะค่ะ
อา
น้องก็พยายามที่จะดิ้นดิ้นดิ้น น้องบอกว่าตอนนั้นค่ะมือหญิงแก่คนนั้นอะพยายามที่จะ เอามือของเขาอะค่ะสอดมาที่ใต้คอของน้อง
อืม
แล้วก็พยายามบีบ บีบคอของน้องอะค่ะน้องก็พยายามที่จะดิ้นดิ้นดิ้น แต่ด้วยความโชคดีของน้องหรืออะไรสักอย่างค่ะพี่เนตรแฟนของน้องอะตื่นขึ้นมาจังหวะนั้นพอดีแล้วมองเห็นว่าตัวน้องอะกำลังดิ้นแบบคุกคักคุกคักอยู่เลย
ครับ
ก็เลยเรียกเรียกน้องอะค่ะเขย่าเขย่าตัวน้องเพื่อว่าเรียกให้น้องตื่นนะคะ น้องก็เลยหลุดขึ้นมาแล้วก็ตื่นขึ้นมาแต่ในจังหวะที่น้องตื่นขึ้นมาค่ะตาของน้องอะเขามองเห็นมีหญิงผมยาวใส่ชุดลายดอกไม้วิ่งออกไปที่หน้าประตูห้อง
อืม
น้องเขาก็เลยเล่าให้แฟนเขาฟังอะค่ะว่า เขาอะฝันเห็นแบบนี้นะแล้วเมื่อกี้ก็เห็นหญิงผมยาววิ่งออกไปจากห้องด้วย น้องก็ไม่รู้จะทำยังไงอะค่ะก็เลยโทรไปหาคุณแม่ บอกว่า แม่เบี้ยแก้ก็เอาไม่อยู่แล้วนะ พระเครื่องก็เอาไม่อยู่แล้วจะให้ทำยังไงน้องก็พูดอย่างเงี้ยค่ะคุณแม่ก็เลยบอกว่าณเวลาตอนนี้คือมันดึกมากแล้วอะค่ะไม่รู้จะช่วยยังไงก็สวดมนต์ก่อนแล้วกัน
ครับ
น้องก็เลยตัดสินใจนั่งสวดมนต์ทั้งคืนเลยค่ะพี่เนตรมาหลับเอาอีกทีตอนเช้า
อืม อืม
ในตอนเช้าที่น้องนอนหลับอะค่ะน้องฝันว่ามีคนอะมาบอกให้น้องว่าให้ย้ายออกไปจากที่นี่ ถ้าย้ายออกไปจากที่เนี่ยค่ะเขาจะไม่สามารถที่จะตามน้องไปได้เขาจะไม่สามารถที่จะเอาอะไรจากเราไปได้อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืม
น้องก็เลยคุยกับแฟนปรึกษากับแฟนซึ่งมันพลิกตรงที่ว่าแฟนของน้องก็ฝันเช่นกัน
อืม
ค่ะฝันว่ามีคนมาบอกว่าให้ย้ายออกจากที่นี่ ทั้งสองคนนะคะก็เลยปรึกษากันว่า ต้องย้ายละ โดย2 วันถัดมาค่ะทั้งคู่ก็เลยย้ายออกจากที่เดิมเพื่อมาอยู่ที่ใหม่
อืม อืม
แต่ว่าย้ายมาอยู่ที่ใหม่มันก็เหมือนจะมีอะไรอะไรดีขึ้นนะคะพี่เนตรแต่มันแค่ไม่นานนะคะ ผ่านไปได้ประมาณเดือนกว่าๆ น้องเขาบอกว่าเริ่มมีเรื่องทะเลาะกันทะเลาะกับแฟนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องจุกจิกเรื่องเล็กๆน้อยๆทุกสิ่งทุกอย่างมันทำให้เกิดเป็นเรื่องที่จะสามารถทะเลาะกันได้ตลอดเวลา
ครับ
น้องบอกว่าสาเหตุ หลักๆเลยค่ะเกิดจากตัวน้องเองนั่นแหละที่แบบ ตัวน้องจะมีความหวาดระแวงมีความกังวลในทุกสิ่งทุกอย่าง น้องบอกว่าทุกๆการใช้ชีวิตทุกๆย่างก้าวที่น้องเดินมันจะมีคนคอยเฝ้ามองน้องอยู่ตลอดเวลา
อืม
ค่ะมันเลยทำให้น้องกลายเป็นคนที่วิตกจริตทำให้จิตมันเสื่อมไปอะค่ะพี่เนตร แล้วไม่นานนะคะน้องบอกว่าวันนั้น เป็นวันที่น้องหยุดงานแต่แฟนของน้องอะไปทำงานแล้วก็ต้องทำโอทีในรอบดึก น้องก็เลยอยู่ที่ห้องคนเดียวอะค่ะน้องบอกว่ากำลังเตรียมตัวที่จะอาบน้ำเพื่อว่า
อืม
เข้านอนตามปกติ
ครับ
ในระหว่างที่กำลังอาบน้ำอะอยู่อะค่ะพี่เนตรน้องบอกว่ารู้สึกปวดท้อง ปวดท้องมากปวดท้องเหมือน มันปวดจะขาดใจอะค่ะพี่เนตร
อ้อ
น้องก็อยู่ในห้องน้ำและทีเนี้ย ในระหว่างที่กำลังปวดท้องอยู่อะค่ะน้องก็รู้สึกว่า มันมีน้ำสีแดงๆอะค่ะไหลไปตามท่อระบายน้ำอะค่ะ
อื้อฮือ
น้องก็เลยก้มมองดูที่ขาของตัวเอง มันก็เป็นเลือดอะค่ะที่ไหลออกมาแบบเยอะมากๆน้องก็คือค่ะน้องเขาก็เลยตัดสินใจโทรไปบอกแฟนว่า
ครับ
ตอนนี้เป็นแบบนี้แบบนี้อย่างเงี้ยค่ะแฟนก็เลยโทรหาพี่ชายที่อยู่ใกล้ๆอะค่ะพี่ชายแท้ๆของเขาอะค่ะ มาพาน้องหนูแดงไปหาคุณหมอที่อยู่บริเวณใกล้ๆนั้น พอไปหาคุณหมออะค่ะสิ่งที่ได้รับคือมันเป็นข่าวร้ายค่ะพี่เนตร น้องที่อยู่กับน้องหนูแดงคือไม่อยู่แล้วอะค่ะได้สูญเสียน้องไปแล้วใช่ค่ะพี่เนตร
โอ้โฮแท้ง โอ้โฮ
ตอนนั้นน้องหนูแดงคือเสียใจมากๆอะค่ะเป็นลูกคนแรกเนาะที่นี้แต่ว่าตอนนี้น้องเขาจากไปแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
คุณหมอก็ให้ยาแล้วก็ให้กลับมาที่บ้าน
อืม
ค่ะในระหว่างที่กลับมาที่บ้านน่ะค่ะน้องหนูแดงก็พยายามชะเง้อมองดูแฟนน่ะค่ะว่าจะกลับมาเมื่อไหร่ แต่ว่าในระหว่างที่ชะเง้อมองดูที่หน้าต่างอะค่ะพี่เนตรสิ่งที่น้องเห็นน่ะค่ะ มันเป็นผู้หญิงผมยาวใส่ชุดลายดอกไม้
อืม
ยืนยิ้ม แล้วก็โบกมือให้กับน้องหนูแดงอะค่ะ
ครับ
น้องหนูแดงบอกว่าตอนนั้นนี่สิ่งที่อยู่ในใจของหนูคือหนูไม่ได้กลัวเขานะพี่แต่เหมือนคล้ายๆมันเป็นอารมณ์โกรธแค้นมากกว่าอย่างเงี้ยค่ะ น้องบอกว่าคือตอนนั้นทุกสิ่งทุกอย่างมันประเดประดังเข้ามาในหัวคือรู้เลยทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นมันเป็นอะไรทำไมเราถึงเสียน้องไปอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ค่ะเขาก็เลยแบบ ประมาณว่าสาปแช่งแล้วก็เหมือนประมาณว่าบอก ตอนนั้นมันเป็นอารมณ์โกรธใช่ไหมคะพี่เนตรประมาณว่า
ครับ
เออกูไม่กลัวมึงหรอกนะถ้ามึงจะมาทำแบบนี้อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
จากนี้ไปถ้ามึงได้ไปก็คือจะเป็นเวรเป็นกรรมของมึงละกัน
ครับ
น้องเขาก็บอกประมาณเนี้ยค่ะพี่เนตร
อา
เออเรื่องก็มีอยู่แค่เนี้ยค่ะพี่เนตรที่น้องเขาถ่ายทอดมาแต่ว่าชีวิตครอบครัวของน้องเขาก็ตอนนี้ก็ราบรื่นนะคะไม่มีอะไรที่มาแบบทำให้ระแวงหรือว่าทะเลาะเบาะแว้งกันนะคะพี่เนตร
อ๋อ แล้วหนูแดงมีลูกอีกไหม
ไม่มีเลยค่ะพี่เนตรจนถึงปัจจุบัน
ตั้งแต่วันนั้นยันวันนี้ก็ไม่มีน้องอีกเลย
ใช่ค่ะ
โอ้โฮ เดี๋ยวถามอีกนิดหนึ่ง
ได้ค่ะพี่เนตร
ไปหาหมอแล้วคุณหมอเขาอธิบายว่ายังไงทำไมถึงแท้งอะ
ค่ะ คุณหมอเขาบอกแค่ว่าตอนเนี้ยน้องที่อยู่ในท้องอะไม่มีอยู่แล้ว
อืม
เขาก็อาจจะอธิบายเยอะค่ะพี่เนตรแต่ว่าด้วยมันเป็นภาษาคนละภาษากับเราใช่ไหมคะคนแปลเขาก็แปลให้มาประมาณเนี้ยค่ะพี่เนตรเขาไม่ได้หยั่งลึกไปถึงศัพท์ของทางการแพทย์หรืออะไรอะค่ะ
เออ อืม แล้วมันเป็นต่างประเทศด้วยอะไม่ใช่ประเทศไทยเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะการรักษาพยาบาลอะไรมันก็จะลำบากนิดนึงอะค่ะ
โอ้โฮ เออเราฟังแล้วรู้สึกกลัวจังเลยเกี่ยวกับสิ่งนี้อะ อันนี้มันไม่ใช่ว่าเกิดนานเลยนะมันไม่กี่ปีถูกไหม
มันเกิดเมื่อมีนาที่ผ่านมาค่ะพี่เนตร
เฮ้ย มีนาที่ผ่านมาปีนี้นะ
ปี66ใช่ค่ะ
โอ้โฮ เดี๋ยวถามไปถึง คนชื่อหนึ่ง ตั้งแต่วันนั้นได้เจออีกไหม
ค่ะ ไม่เจอเลยค่ะพี่เนตรเจอแค่ครั้งเดียว
เออแล้วเราได้ถามสารทุกข์สุขดิบไปถึงเพื่อนไหมว่าได้เจอผู้ชายคนได้เจอคนคนนี้ไหม
ถามน้องหนูแดงถามแค่ว่าเป็นคล้ายๆกับถาม ประวัติพื้นภูมิว่าเป็นคนภูมิลำเนาที่ไหนอะไรยังไงอะค่ะพี่เนตร
อืมอืมอืม
ก็เป็นคนจังหวัดเดียวกับ คนที่เคยทำของใส่น้องหนูแดงในคราวที่แล้วอะค่ะ
อ๋อ โอ้โฮ เฮ้ยเรารู้ฟังแล้วรู้สึกแบบเออ เข้าใจเลยว่าทำไมน้องถึงแบบบางครั้งบางคราวก็ไม่กล้าเล่าให้ใครฟังเนาะ เรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นแต่ที่สำคัญพอมันเกิดขึ้นแล้วเนี่ย มันก็ทำได้จริงๆก็คือเอาลูกมึงมาคำว่าเอาลูกมึงมาให้กูอะไรเงี้ย สุดท้ายแล้วน้องเขาก็เสียจริงๆนะน้องในท้องอะนะ เออเราฟังแล้วรู้สึกว่านี่เรื่องนี้มันเกิดที่ต่างประเทศนะที่เกาหลีนะ
ใช่ค่ะพี่
เอ้ย
คือ ทีแรกอ้อฟังอ้อก็แบบมันจะจริงเหรอคะน้องหนูแดงคือประมาณว่าอันนี้มันคือประเทศเกาหลีเลยนะเขาจะมาได้จริงใช่ไหมอย่างเงี้ยค่ะแต่ด้วยที่เราไป
อืม อืม
ลองถามหลายๆคนเขาก็บอกว่า มันไม่ได้เกี่ยวว่ามันอยู่ที่ประเทศไหนมันอยู่ที่ว่าคนที่เขาแฝงอยู่อะอยู่ที่ตรงไหน
เออเข้าใจ เออ
ค่ะก็เลยว่าอ๋อ
เนี่ยอธิบายถูกก็คือคนที่มีอะไรแฝงอยู่เนี่ยเขาอยู่ตรงนั้นไง
ใช่ใช่ค่ะมัน
เออเขาอยู่ใกล้ๆเราพูดง่ายๆอืม
ค่ะอ้อก็เลยว่าอ๋อแสดงว่ามันไม่ได้เกี่ยวว่าต้องบินข้ามประเทศหรือว่าอยู่คนละประเทศ
อืม อืม เอายังไงก็ขออวยพรให้น้องหนูแดงนะหมดเคราะห์หมดโศกแล้วกันเนาะกับสิ่งนี้นะฮะก็อย่าได้เจออะไรแบบนี้อีกเลยขอให้ชีวิตราบรื่นและถ้าเป็นไปได้ก็ขอให้น้องเขา มีน้องเออนะจะได้สมใจเพราะว่าน้องเขาอุตส่าห์ดีใจนะกับสิ่งนี้เนาะเออ
ค่ะน้องหนูแดงฝากมาขอบคุณพี่เนตรแล้วก็รายการพาเที่ยวเลี้ยวไปหลอนด้วยนะคะว่าถ้าไม่มีรายการเนี้ยค่ะคือแบบน้องก็ไม่รู้จะไปเล่าหรือว่าไป
แหม ครับ
พูดคุยกับใครในเรื่องแบบเนี้ยค่ะพี่เนตร
อืม พี่เนตรบอกหลายครั้งแล้วกับสิ่งนี้ว่า เรื่องบางเรื่องน่ะไปเล่าให้ใครฟังเขาอาจจะมองว่าเราเพี้ยนเราอันนี้ไม่ปกติหรือเปล่าโน่นนี่นั่นเพราะเขาไม่ได้ ชอบในสิ่งเดียวกับเราก็คือเขาก็ไม่ได้ชอบเขาก็ไม่เชื่อว่าเรื่องผีมีจริง แต่ถ้าเกิดเล่าให้คนที่เคยเจอมา กับตัวเนี่ยฮะ ก็จะเข้าใจในสิ่งนี้ว่าเออเรื่องนี้มันเคยมีขึ้นจริงนะ แล้วก็ไม่ใช่ว่าเฉพาะเรื่องของหนูแดงนะฮะเรื่องของปอบหมาดำเรื่องของการที่คนท้องนะฮะในสมัยก่อนๆเลยฮะเวลาที่เขา ท้องเนี่ยฮะเขาจะเหน็บเข็มกัด หรือไม่ก็ห้ามไปงานศพห้ามไปงานโน้นงานนี้ เพราะกลัวจะมีสิ่งที่อัปมงคลเนี่ยติดมา รวมถึงคนที่เล่นวิชาเล่นอะไรเนี่ยก็จะเรียก นะ เด็กในท้องนะฮะไปทำลูกกอกมั่งไปทำกุมารมั่งอะไรเงี้ยแล้วทีเนี้ยเวลาที่เด็กเสียไปแล้วเนี่ยฮะ นะฮะก็ต้องเอาไปฝังและไอ้พวกนี้ก็จะรู้ดีว่าเอาไปฝังตรงไหนอะไรยังไงก็มาเอามากักขังดวงวิญญาณไว้นะครับ ก็ถือว่าโอ้โหบาปกรรมอย่างมากอะกับสิ่งเนี้ยเออ
ใช่ ใช่ค่ะพี่เนตรใช่เลยค่ะ
เล่าเรื่องได้ดีเหมือนเดิมนะน้องอ้อนะ
โอ้ขอบคุณนะคะขอบคุณมากค่ะ
เออเออเออเอายังไงก็เป็นกำลังใจให้น้องหนูแดงนะแล้วก็ขอบคุณน้องอ้อด้วยที่นำเรื่องราวมาถ่ายทอดให้กันฟังแล้วก็ที่สำคัญถ้ามีเรื่องไหนอีกอะไรยังไงนะยังไงก็อย่าลืมมาเล่าอีกนะ
ได้ค่ะพี่เนตรขอบคุณมากๆนะคะ
เออ ได้ครับน้องอ้ออ่ะดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะ
ค่ะเช่นกันค่ะพี่เนตรสวัสดีค่ะ
ได้ครับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ